ครับต่อไปเราจะไปพูดถึงในส่วนของเมนูโปรไฟล์นะครับให้เรากด จากหน้าแรกนะครับให้เรากดไปที่โปรไฟล์นะครับในหน้าเมนูโปรไฟล์นะครับก็จะแสดงรายละเอียด พื้นฐานของนายหน้านะครับชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสนายหน้านะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวยอดสะสมยอดสมาชิกทีมนะครับแล้วก็พวกค่าแนะนำต่างๆค่าคอมต่างๆนะครับแล้วก็ในที่นี้เราจะขออนุญาตพูดถึงตัวยอดสะสมก่อนนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูที่ยอดสะสมนะครับว่า เราขายไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับโดยเราจะ default ยอดสะสมที่ 3 เดือนย้อนหลังขึ้นมาก่อนนะครับท่านก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ดูได้นะครับว่าวันนี้เราขายได้เท่าไหร่สัปดาห์นี้ขายได้เท่าไหร่เดือนนี้ขายได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นยอดตัวเองกี่บาทเป็นยอดทีมกี่บาทนะครับแล้วก็ด้านล่างจะสามารถฟิลเตอร์ได้ตามประเภทประกันนะครับที่จะดูได้ว่าเดือนนี้ประกันอัคคีภัยนะครับเราขายได้เท่าไหร่ นะครับในแต่ละสมาชิกทีมของเรานะครับว่า สมาชิกทีมคนนี้ขายได้เท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับเป็นประกันอัคคีภัย นะครับสำหรับตัวเมนูยอดขายหรือว่ายอดสะสมนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ